ในยามเย็นที่แสงแดดค่อยๆหายไปจากท้องฟ้า ทั่วทั้งป่าเขาเงียบสงัด เสียงจากสัตว์ต่างๆหายไปหมด เหลือแต่เสียงลมหายใจของสองพรานที่นั่งอยู่บนห้างโป่งดินดำ บรรยากาศรอบๆเต็มไปด้วยความเงียบและลึกลับ ไม้ใหญ่โบราณสูงตระหง่านรอบๆตัว พันไม้ทึบเต็มไปด้วยความมืดมิด แสงสุดท้ายของวันสะท้อนผ่านช่องว่างระหว่างต้นไม้ใหญ่ สาดลงมาบนพื้นดินที่เปียกชื้นจากฝนตกเมื่อวาน เหลือแต่ความเงียบสงัดที่ชวนให้รู้สึกถึงการรอคอยบางสิ่งที่ไม่ค่อยจะดีนัก พรานคนแรกคืออัศวิน เป็นชายวัยกลางคน หน้าตาดูหยาบกร้านจากการเดินทางในป่า เขานั่งสมาธิอยู่บนห้างโป่งดินดำ สายตาของเขาจับจ้องไปที่ทางเดิน ที่เต็มไปด้วยหนามทิ่มและกิ่งไม้พาดไปมา ไม่มีเสียงนกร้อง ไม่มีแม้แต่เสียงสัตว์เล็กๆที่เคยทำให้ป่ารื่นรมย์ ข้างๆเขาคือสมาน พรานหนุ่มที่มีความกล้าหาญ แต่ยังคงขาดประสบการณ์ในการเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายใหญ่ๆ สมานพยายามทำใจให้สงบ แต่ความรู้สึกบางอย่างที่ไม่อาจคาดเดาได้ทำให้เขา ไม่อาจวางใจได้เลย ข้าเคยได้ยินเรื่องราวของเสือสมิงมาก่อน สมานพูดเบาๆ ระหว่างการเงียบสงัดนั้น อัศวินหันมามองสมานด้วยสายตาที่แฝงไปด้วยความเคยชิน กับการรับมือกับความกลัว ในป่าใหญ่ มันเป็นเพียงตำนาน เสือสมิงเป็นแค่ความกลัวของคนบางคนเท่านั้น เขาพูดเสียงต่ำ แต่คำพูดนั้นไม่อาจทำให้สมานรู้สึกปลอดภัยได้เลย สมานยังคงหันมองไปรอบๆ สายตาของเขาแหลมคมกว่าก่อน หูของเขาเริ่มรับรู้ถึงเสียงบางอย่างที่แปลกไป เสียงที่เป็นจังหวะคล้ายกับการเดินของสัตว์ใหญ่ กำลังดังขึ้นจากระยะไกล ใจของเขาเริ่มเต้นแรงขึ้น เขามองไปยังอัศวินที่ยังคงนั่งนิ่งเหมือนจะไม่สนใจ พวกเราควรระวังมากกว่านี้นะ สมานกระซิบเสียงต่ำ ขณะที่มือของเขาเริ่มยกมีดพร้าอย่างไม่รู้ตัว อัศวินไม่ได้ตอบอะไร เขาก้มลงไปที่กระเป๋า และหยิบของบางอย่างขึ้นมา ในมือเป็นหินสะเก็ด ที่ดูมีรูปร่างแปลกๆ ซึ่งเขาใช้ในกรณีฉุกเฉิน เพื่อประกอบเป็นเครื่องมือในการป้องกันตัว การเคลื่อนไหวจากป่าดูเหมือนจะใกล้เข้ามาเรื่อยๆ สมานขมวดคิ้ว เมื่อเขาหันมาทางขวาของตัวเอง ก็เห็นเงาคล้ายๆกับการเคลื่อนไหวของสัตว์ที่กำลังเดินอย่างระมัดระวัง ในเวลานั้นเอง ความเงียบที่เคยแปรเปลี่ยนเป็นความตึงเครียด เสียงใครบางคนเคาะหินสะเก็ดลงบนพื้น ดังขึ้น คำรามต่ำๆของสัตว์ร้ายก็ดังขึ้นมาจากเงามืด ลมหายใจของคนทั้งสองเริ่มตื้นขึ้นและเร็วขึ้น อัศวินเริ่มยกมือขึ้นให้สมานหยุดนิ่ง เขามองไปยังต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆ ที่มีร่องรอยการขีดข่วนอย่างลึกและแหลมคม ร่องรอยเหล่านั้นทำให้เขารู้ว่า สิ่งที่พวกเขาเจอในป่านี้อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ธรรมดาก็เป็นได้ ในขณะที่ทั้งสองพยายามมองหาสิ่งที่กำลังเคลื่อนไหวในป่า เสียงกรนต่ำๆก็เริ่มได้ยินชัดเจนมากขึ้น เสียงกิ่งไม้หักออกมาเป็นระยะระยะ จนเหมือนมันจะเดินเข้ามาหาพวกเขาอย่างช้าๆ สมานพยักหน้าให้กับอัศวินอย่างเงียบๆ แล้วเริ่มยกมีดพร้าให้พร้อม มันมาแล้ว เสียงสมานกระซิบ ก่อนที่ทั้งสองจะยืนขึ้นพร้อมกัน หันหน้าไปทางเสียงที่กำลังเข้ามาใกล้ ในความมืดสลัวนั้น เสือสมิงตัวใหญ่ ที่มีขนสีดำสนิท และตาสีเหลืองดังทองคำปรากฏออกมา มันยืนอยู่ห่างออกไปไม่เกิน10 ก้าว มันยกหัวขึ้นสูงแล้วส่งเสียงคำราม ที่ทำให้ทุกสิ่งรอบๆสั่นสะเทือน ความน่ากลัวของมันทำให้ทุกอย่างรอบๆหายไปในชั่วขณะ เสียงคำรามนั้นเหมือนกับคำเตือนว่า พวกเรากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ความเงียบโรยตัวไปทั่วป่าหลังเสียงคำรามของเสือสมิง ทุกสรรพสิ่งเสียงดูเหมือนถูกกลืนหายไปในชั่วพริบตา ลมหายใจของพรานทั้งสองติดขัดอยู่ในลำคอ สมานรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง ดวงตาของเขาจับจ้องไปที่สัตว์ร้าย ที่ยืนตระหง่านอยู่ตรงหน้า มันสูงใหญ่เกินกว่าเสือปกติ ขนของมันดำสนิทเป็นเงามืด ตาสีเหลืองทองเปล่งประกายราวกับไฟจากขุมนรก มันไม่ใช่เสือธรรมดา สมานกระซิบเสียงสั่น อัศวินพูดอะไรไม่ได้ แต่สายตาของเขาจับจ้องไปที่เสือสมิงอย่างระแวดระวัง มือของเขาคว้าปืนแก๊ปที่เหน็บอยู่ข้างตัวไว้แน่น เสือสมิงยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะค่อยๆก้าวเดินออกมาอย่างช้าๆ ดวงตาของมันไม่ได้จับจ้องไปที่พวกเขาตรงๆ แต่มันเหมือนกำลังสำรวจพวกเขา คำรามต่ำๆ คล้ายจะทดสอบความกลัวของเหยื่อ เสียงของมันแผ่วแต่ทรงพลัง จนทำให้สั่นสะเทือนไปทั้งกระดูกสันหลัง แล้วทันใดนั้น มันกระโจนขึ้นไปบนต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆอย่างรวดเร็ว เกินกว่าที่เสือธรรมดาจะทำได้ กรงเล็บของมันขูดกับเปลือกไม้ จนเกิดเสียงดังแสบหู มันหายไปอยู่บนกิ่งไม้สูง กลืนตัวเข้าไปกับเงามืดของป่าใหญ่ สมานหันไปมองอัศวิน ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว และไม่เข้าใจว่ามันกำลังทำอะไรอยู่ อัศวินขมวดคิ้วแน่น มันกำลังเล่นงานเรา สมานกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก มือที่จับมีดพร้าสั่นเล็กน้อย นี่ไม่ใช่พฤติกรรมของเสือธรรมดาเลย เสือทั่วไปจะโจมตีโดยไม่ลังเล หากมันมองเห็นว่าเหยื่อเป็นอาหาร แต่เสือสมิงตัวนี้กลับวนเวียนอยู่รอบๆพวกเขาอย่างใจเย็น ราวกับกำลังพิจารณาบางสิ่งอยู่ อัศวินเงยหน้าขึ้นไปมองต้นไม้ แต่เขามองไม่เห็นเสือสมิงเลย มีเพียงเงาของใบไม้ไหวไปมา เสียงลมพัดเบาๆ แต่ในใจของเขารู้ดีว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่บนต้นไม้นั้น กำลังจับจ้องพวกเขาอยู่ แล้วจู่ๆก็มีเสียงดัง เสียงบางอย่าง แตกระหว่างต้นไม้ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของกิ่งไม้ แต่มันเหมือนเสียงกระดูกหัก สมานสะดุ้งสุดตัว เขาเบิกตากว้าง ก่อนจะรีบหันไปหาอัศวิน เสียงอะไรนะ แต่ก่อนที่อัศวินจะตอบ บางสิ่งก็ตกลงมาจากต้นไม้ กระแทกกับพื้นเสียงดังตุบ มันคือร่างของกวางป่าที่ถูกฉีกกระชาก จนเหลือแต่ซาก เลือดสดๆยังไหลอาบอยู่ตามซี่โครงที่โผล่ออกมา สมานแทบอาเจียนออกมาเมื่อเห็นภาพตรงหน้า หัวใจของเขาเต้นรัว นี่ไม่ใช่การฆ่าตามปกติของเสือป่า ร่างของกวางถูกฉีกออกเป็นสองชิ้น อย่างเหี้ยมโหด และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ กวางตัวนี้ยังสดอยู่เมื่อครู่ แต่มันถูกฆ่าตายแบบเงียบสนิท โดยที่พวกเขาไม่ได้ยินเสียงร้องแม้แต่นิดเดียว อัศวินขบกรามแน่น มือกำปืนแก๊ปแน่นยิ่งกว่าเดิม มันกำลังขู่เรา ขณะที่สมานกำลังจะพูดบางอย่าง จู่ๆลมเย็นเยือกก็พัดผ่านไปทั่วบริเวณ ทำให้ขนลุกซู่ไปทั้งร่าง พร้อมกับเสียงบางอย่างที่ดังขึ้นจากเงามืดรอบตัวพวกเขา เสียงหัวเราะแหบพร่า ที่ฟังดูเหมือนไม่ใช่เสียงของมนุษย์หรือสัตว์ใดๆในป่า สมานตัวแข็งทื่อดวงตาเบิกโพลง อะไรวะ เสียงใครหัวเราะวะ อัศวินไม่ได้ตอบ เขาแค่ยกปืนขึ้นประทับบ่า ดวงตาของเขากวาดมองไปทั่วอย่างระมัดระวัง ท่ามกลางเงามืดที่ไหวไปมา เหมือนมีบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่รอบๆตัวพวกเขา จากเงาของต้นไม้ เสือสมิงค่อยๆโผล่ลอดออกมาอีกครั้ง คราวนี้มันไม่ใช่แค่เดินวนหรือคำรามเบาๆอีกต่อไป มันยืนอยู่ตรงหน้าในร่างที่ใหญ่โตผิดธรรมชาติ ดวงตาของมันเปลี่ยนเป็นสีแดงสด ราวกับแสงจากขุมนรก แล้วมันก็ค่อยๆเอ่ยเสียงต่ำ ด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความน่าสะพรึงกลัว หนีไปซะ ก่อนที่ข้าจะล่าเจ้า ฮ่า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  เงามืดจากร่างของเสือสมิงบดบังดวงจันทร์ จนทั่วทั้งป่าตกอยู่ในความมืดสนิท ดวงตาของมันเรืองแสงสีแดงฉานราวกับเปลวไฟจากขุมนรก ทุกลมหายใจของมันหนักแน่นและแผ่ไอเย็นเยือกไปทั่วบริเวณ อัศวินและสมานตัวแข็ง หัวใจเต้นรัวเสียงคำรามต่ำๆของเสือสมิง สั่นสะเทือนอยู่ในอกเหมือนเสียงกลองนรกที่กำลังเร่งจังหวะให้ถึงหายนะ หนีไปซะ ก่อนที่ข้าจะล่าเจ้า ฮ่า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  คำพูดที่เปล่งออกมาจากปากของสัตว์ร้ายทำให้เลือดของสมานแทบจะเย็นเฉียบ เขาหันไปมองอัศวิน ดวงตาเต็มไปด้วยความตกใจและหวาดกลัวสุดขีด เฮ้ยมันพูดได้ยังไงวะ ทำไมเสือมันพูดได้ อัศวินไม่ได้ตอบทันที เขาเพียงแต่จ้องมองเสือสมิงอย่างไม่ละสายตา มือที่จับปืนแก๊ปแน่น จนเส้นเอ็นขึ้นชัดเสือสมิงในตำนานมีหลายเรื่องเล่า บางคนบอกว่ามันคือเสือที่กินคน จนกลายร่างเป็นปีศาจ บ้างก็ว่ามันคือวิญญาณของนักล่า ที่ต้องคำสาป ให้กลายเป็นสัตว์ร้ายไม่รู้จบ แต่มีสิ่งหนึ่งที่อัศวินรู้แน่ชัดก็คือ นี่ไม่ใช่สัตว์ธรรมดา สมาน อย่าทำอะไรผีผาม อัศวินพูดเสียงต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ร่างของสมานนั้นเริ่มสั่นระลิกมือที่จับมีดพร้าไว้แน่นมีเหงื่อไหลซึมเต็มไปหมด เราจะทำยังไง เราจะหนีหรือเราจะสู้ เสือสมิงไม่ได้ให้เวลาพวกเขาคิดนานนัก มันค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ เสียงฝีเท้าของมันเบาเสียจนแทบไม่ได้ยิน แต่ทุกก้าวที่มันเดิน มากลับสร้าง แรงกดดันอันมหาศาล
เจ้าจะสู้กับข้าหรือ
มันเอ่ยขึ้นอีกครั้ง เสียงของมันต่ำและเย็นเฉียบ ราวกับเสียงของบางอย่างที่ไม่ควรดำรงอยู่ในโลกใบนี้ อัศวินกำปืนแน่นขึ้น แล้วพูดออกไป เราไม่ต้องการต่อสู้ถ้าเจ้าไป เราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเจ้า เสือสมิงแสยะยิ้ม มันยกอุ้งเท้าหน้าขึ้น แล้วขูดกับต้นไม้ข้างตัว กรงเล็บแหลมยาวขูดกับเปลือกไม้จนเกิดเสียงดังแสบหู
แต่นี่มันคือถิ่นของข้า พวกเจ้าต่างหากที่บุกรุกเข้ามา
อัศวินนิ่งเงียบ หัวใจเต้นรัว เขารู้ว่าการแสดง ความกลัวต่อหน้าเสือสมิงคือหายนะ แต่สถานการณ์ตอนนี้ไม่ได้เอื้อให้เขาคิดหาทางออกมากนัก ขณะที่ทั้งสองเผชิญหน้า กันทันใดนั้น ลมแรงก็พัดผ่านไปทั่วบริเวณ อากาศเย็นเยือกมากขึ้นราวกับพายุ จากโลกวิญญาณกำลังก่อตัวขึ้น เราจะไม่ถอย อัศวินเอ่ยขึ้นเสียงหนักแน่น สมานหันขวับไปมองอัศวินอย่างตกใจ อะไรนะ จะบ้าหรือไง ถ้าหนีตอนนี้ มันจะตามล่าเราไม่หยุด อัศวิน ตอบกลับมา ด้วยเสียงที่หนักแน่น คำพูดของอัศวินทำให้สมานเริ่มเข้าใจเสือสมิงไม่ใช่สัตว์ที่ล่าเหยื่อ เพื่อกินเท่านั้น แต่มันล่าเหยื่อเพื่อข่มขวัญและครอบงำ ถ้าพวกเขาหนีในคืนนี้ มันจะไม่มีวันปล่อยพวกเขาไป เสือสมิงหัวเราะเสียงต่ำอีกครั้ง
เจ้ากล้าท้าทายข้าหรือ
อัศวินไม่ตอบ เขาค่อยๆเลื่อนนิ้วไปที่ไกปืน สมานเองก็เตรียมพร้าให้พร้อม ทุกอย่างเงียบกริบราวกับโลกทั้งใบ หยุดหมุน จากนั้น เสือสมิงพุ่งเข้าหาพวกเขาด้วยความเร็วที่อาจ มองตามทัน กรงเล็บแหวกผ่านอากาศและ พุ่งเข้าหาเป้าหมาย เสียงปืนดังสนั่นไปทั่วฟ้า ลูกกระสุน ถูกยิงออกไปจากปากกระบอกของอัศวิน แต่เสือสมิงกลับหลบได้ราวกับมันคาดเดาไว้แล้ว เร็วเกินไป อัศวินสบถ ขณะที่สมานกระโจนออกจากที่นั่งบนห้างโป่งดินดำ เพื่อหลบการโจมตีของเสือสมิง แต่ยังไม่ทันที่เขาจะตั้งหลัก เสือสมิงก็กระโจนตามลงมา ร่างของมันใหญ่โตและเคลื่อนที่ได้อย่างน่ากลัว มันพุ่งเข้ามาด้วยกรงเล็บแหลมคม สมานเบี่ยงตัวหลบได้อย่างหวุดหวิด แต่เสื้อเขาถูกข่วนจนขาดวิ่นเป็นทางยาว เวรเอ้ย สมานล้มลงกับพื้นพร้อมกับหอบหายใจหนัก อัศวินรีบโหลดกระสุนใส่ปืนอีกครั้ง มือของเขาสั่นเล็กน้อย เพราะแรงกดดันที่มหาศาล แต่ก่อนที่เขาจะยิง เสือสมิงก็หันขวับมามองเขาราวกับมันรู้ทัน แล้วมันก็พูดออกมาคำหนึ่ง
ปืนของเจ้าทำอะไรข้าไม่ได้หรอก
อัศวินนิ่งไปชั่วขณะ สมองของเขาทำงานอย่างรวดเร็ว พยายามคิดหาทางเอาตัวรอดจากสถานการณ์ตรงหน้า สมานที่กำลังพยายามลุกขึ้นจากพื้น หันไปหาอัศวิน ทำไงดี อัศวินกัดฟันแน่น เขาเงยหน้ามองเสือสมิงที่จ้องพวกเขาด้วยรอยยิ้มเหยียดหยัน มันไม่ได้รีบเข้ามาฆ่าพวกเขาทันที มันหมายความว่ามันกำลังเล่นงานกับเหยื่อ ต้องหาทางหยุดมันก่อนที่จะไม่มีโอกาสเหลืออีกเลย เสียงหัวเราะเยือกเย็นของเสือสมิงยังคงก้องท้อนไปทั่วบริเวณ ร่างของมันยังคงยืนตระหง่านดวงตาแดงฉาน จับจ้องสองพรานราวกับสัตว์ร้ายที่กำลังหยอกเหยื่อ ก่อนตะปบ สมานและอัศวินต่างหอบหายใจหนัก พวกเขาทั้งสองไม่เคยเผชิญหน้ากับสิ่งใดที่น่ากลัวเช่นนี้มาก่อนในชีวิต ปืนของอัศวินยังคงอยู่ในมือ แต่คำพูดของเสือสมิงเมื่อครู่ยังก้องอยู่ในหู ว่าปืนของเจ้าไม่สามารถทำอะไรข้าได้ อัศวินขบกรามแน่น เขารู้ว่าเสือสมิงไม่ใช่แค่สัตว์ดุร้าย แต่เป็นปีศาจที่เต็มไปด้วยความอาฆาต สมาน เราต้องหนีไปตั้งหลักก่อน อัศวินพูดเสียงเข้ม สมานมองไปยังเสือสมิงที่ยังคงยืนอยู่ ไม่ห่างกันนัก หัวใจของเขาเต้นรัว ถ้าเราหันหลังให้มัน มันจะเล่นงานเราทันที เราต้องหาโอกาสไม่ต้องเสียเวลา เสียงของเสือสมิงดังขึ้นขัดจังหวะพวกเขา มันก้าวเข้ามาช้าๆด้วยรอยยิ้มเยือกเย็นที่ทำให้เลือดแทบหยุดไหล
พวกเจ้ารู้หรือไม่ ข้าเคยเป็นมนุษย์มาก่อน
คำพูดของมันทำให้อัศวินชะงัก สมานก็เบิกตากว้าง อะไรนะ เสือสมิงหัวเราะเบาๆก่อนจะเริ่มเล่าเรื่องบางอย่าง ที่ทำให้พวกเขาขนหัวลุก
ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ข้าเคยเป็นพรานเหมือนพวกเจ้านี่แหละ ข้าเคยออกล่าสัตว์ กินเนื้อพวกมันเพื่อความอยู่รอด แต่วันหนึ่ง ข้ากลับพบว่าสิ่งที่อร่อยที่สุดในป่า กลับไม่ใช่เนื้อกวางหรือเนื้อหมูป่า แต่มันคือเนื้อมนุษย์
สมานรู้สึกเหมือนจะอาเจียนออกมา บ้าไปแล้ว
เจ้าคิดว่าข้าโกหกหรือ
เสือสมิงยิ้มเย็นก่อนจะเล่าต่อ
ข้าฆ่าคนแรกโดยบังเอิญ นักเดินทางที่หลงเข้ามาในป่า ข้ากินเขา แล้วข้าก็ค้นพบความจริง
มันกวาดสายตามองพรานทั้งสองอย่างพอใจ ราวกับกำลังยิ้มลิ้มรสความหวาดกลัวของพวกเขา
เนื้อของมนุษย์มันทำให้ข้าแข็งแกร่งขึ้น มันให้พลังกับข้า ข้าจึงล่ามากขึ้น และมากขึ้น จนวันหนึ่ง ข้ากลายเป็นสิ่งที่พวกเจ้ากำลังเห็นอยู่ในตอนนี้
อัศวินกำปืนแน่นขึ้นดวงตาของเขาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง มันแปลว่าถ้าเราจะฆ่าเจ้าต้องใช้บางสิ่งที่ไม่ใช่ปืน เสือสมิงหัวเราะเบาๆ
เจ้าต้องรู้ว่าข้าถูกสร้างขึ้นจากอะไร และเจ้าต้องรู้ว่าอะไรคือจุดอ่อนของข้า
สมานกัดฟันแน่นเขาพยายามระลึกถึงเรื่องเล่าตำนานเกี่ยวกับเสือสมิง ที่เคยได้ยินจากคนเฒ่าคนแก่ ว่าเสือสมิงกลัวอะไร เขาพูดพึมพำกับตัวเอง ขณะที่ดวงตาของเขาสอดส่องไปทั่วป่า เสือสมิงแสยะยิ้ม
ข้าจะให้โอกาสพวกเจ้า แต่ถ้าหาทางฆ่าข้าไม่ได้ พวกเจ้าจะต้องเป็นเหยื่อของข้า
พูดจบมันก็หายไปกับความมืดของป่า ทิ้งไว้เพียงเสียงหัวเราะเยือกเย็นที่สะท้อนก้องไปทั่ว อัศวินและสมานสบตากันทั้งสองรู้ดีว่าไม่มีเวลาให้เสียอีกแล้ว พวกเขาต้องหาคำตอบให้ได้ก่อนที่เสือสมิงจะกลับมาอีกครั้ง ป่าดงดิบยามค่ำคืนเงียบสงัดเกินไป เงียบจนเสียงแมลงกลางคืนแทบไม่ได้ยิน สมานและอัศวินรีบวิ่งลัดเลาะผ่านต้นไม้ไปอย่างรวดเร็ว ทั้งสองรู้ดีว่าไม่มีทางหนีจากเสือสมิงได้ง่าย มันไม่ได้ล่า เพื่อกินอย่างเดียว แต่มันเล่นกับเหยื่อ ให้หวาดกลัวให้หมดหวัง ก่อนจะกระชากชีวิตไปในที่สุด เราต้องหาทางออกจากป่านี้ให้ได้ สมานหอบหายใจหนักขณะที่วิ่งตามอัศวินอย่างไม่ลดละ มันไม่ยอมให้เราหนีออกไปง่ายๆหรอก อัศวินกล่าวเสียงเครียด เขาหันซ้ายขวา เสียพลางสังเกตสิ่งรอบตัว ทุกต้นไม้ทุกพุ่มไม้ ทุกเงาที่ทอดยาวล้วนดูเหมือนเป็นที่ซ่อนของเสือสมิง แต่แล้ว เสียงคำรามดังก้องขึ้นมาจากทุกทิศทาง ราวกับมีเสือสมิงมากกว่าหนึ่งตัว แต่นั่นเป็นไปไม่ได้ หรือว่าเป็นไปได้
มันกำลังเล่นงานเรา
สมานตะโกนอย่างตื่นตระหนก
มันกำลังทำให้เราหวาดกลัว
อัศวินพยายามตั้งสติ
อย่าหยุดวิ่ง อย่าหยุดวิ่ง ไปให้ถึงลำห้วยข้างหน้า ถ้าเราผ่านลำห้วยไปได้มันอาจจะไม่ตามมา
แต่ก่อนที่ทั้งสองจะไปถึง ลำห้วยเสียงคำรามของเสือสมิงก็ดังขึ้นอีกครั้ง และครั้งนี้มันอยู่ใกล้มาก ใกล้จนพวกเขารู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นเยือกของมัน
พวกเจ้าไม่มีวันหนีพ้น
เสียงนั้นกระซิบเบาๆพร้อมกับเสียงหัวเราะ ข้างหูของอัศวินทำให้เขาสะดุ้งสุดตัว ก่อนที่เงาดำมหึมาจะกระโจนเข้าหาเขา
อัศวิน
สมานตะโกนสุดเสียงขณะที่เพื่อนของเขาถูกตะปบจนล้มลงไปกับพื้น เสือสมิงใช้กรงเล็บกดร่างอัศวินไว้แน่น เลือดไหลซึมออกมาจากบาดแผลบนแขนของเขา แต่ก่อนที่เขาจะได้ยกปืนขึ้นมายิง กรงเล็บของมันก็กระแทกปืนจนกระเด็นไปอีกไกล
ฮ่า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 จบกันเสียที
เสือสมิงเผยรอยยิ้มเย้ยหยันก่อนที่จะอ้าปากกว้าง ขากรรไกรของมันยืดออกเกินกว่าปกติ ราวกับมันกำลังเตรียมกลืนร่างของอัศวินทั้งเป็น เสียงปืนดังขึ้นท่ามกลางความเงียบงัน สมานยืนอยู่ด้านหลัง มือของเขาถือปืนควันกรุ่น ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว
ปล่อยเพื่อนข้าเดี๋ยวนี้
แต่แทนที่กระสุนจะทำให้เสือสมิงบาดเจ็บ มันกลับหัวเราะเสียงต่ำ ก่อนจะหมุนหัวมามองสมานช้าๆรอยยิ้มของมันยิ่งกว้างกว่าเดิม
เจ้าคิดว่าปืนจะทำอะไรข้าได้งั้นหรือ
ก่อนที่สมานจะได้ขยับตัว เสือสมิงก็พุ่งเข้าใส่เขาด้วยความเร็วเหนือมนุษย์ เสียงร้องของสมานดังก้องกังวานไปทั่วป่า ก่อน จะถูกเสียงคำรามของเสือสมิงกลบไปหมด อัศวินพยายามยันตัวเองให้ลุกขึ้น แต่เขาแทบไม่มีเรี่ยวมีแรงอีกแล้ว เลือดอุ่นๆไหลออกจากบาดแผลของเขาขณะที่เขามองไปยังสมานที่ถูกฉีก กระชากร่างท่ามกลางเงามืด
ไม่นะสมาน สมาน
แต่ไม่มีใครตอบเขาอีกแล้ว อัศวินพยายามคลานหนี ดวงตาของเขาพร่ามัว สติเริ่มเลือนลาง เขารู้ว่าจุดจบของเขากำลังใกล้เข้ามา แต่ในวินาทีสุดท้าย ก่อนที่ความมืด จะกลืนกินเขา เขาได้ยินเสียงกระซิบของเสือสมิง
ข้าบอกเจ้าแล้ว พวกเจ้าจะไม่มีวันได้กลับออกไป
แล้วทุกอย่างก็ดับวูบไป รุ่งเช้าป่าดงดิบยังคงเงียบสงัดเหมือนเช่นทุกวัน ไม่มีใครพบเห็นอัศวินและสมานอีกเลย ไม่มีร่องรอยของพวกเขา ไม่มีร่าง ไม่มีหลักฐานใดๆที่ว่าพวกเขาเคยอยู่ตรงนั้น มีเพียงแต่เสียงลมพัดผ่านต้นไม้ และเสียงคำรามแผ่วเบา ที่ก้องกังวานไปทั่วผืนป่า